ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ ชี้เป้าให้กับคนที่กำลังมองหา Suzuki Grand Vitara นะครับ คันนี้ปี สองพันเก้า ครับ เจ้าของขายเพียง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ราคาไม่ลดแล้วนะครับ เจ้าของระบุไว้ เป็นเครื่องยนต์เบนซินใช้สองระบบครับ ประหยัดมาก อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ใครสนใจก็ลองไปทดสอบดู เป็นเกียร์อัตโนมัติครับ รถใช้งานปกติทางไกลสบาย ภาษีปี หกเจ็ด เอกสารพร้อมโอน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ดูจากรูปแล้วสภาพภายในภายนอกก็คงพอใช้ได้ครับ แต่อันนี้ต้องไปดูตัวจริงนะครับ เพราะรูปถ่ายนี่เราไม่สามารถระบุได้ชัดเจน เนื่องจากว่ากล้องถ่ายรูปทุกวันนี้มันมีระบบในการปรับภาพให้สวยงามครับ ดูตัวจริงเท่านั้นครับ ถึงจะตอบโจทย์ได้ ก็ลองติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมขอวิดีโอคอลดูรถดูครับ รถคันนี้อยู่พัทยากลางชลบุรีครับ ใครอยู่แถวนั้นก็แวะไปดู แล้วก็ตรวจสอบเอกสารตรวจสอบสภาพรถดูครับ สนใจก็ติดต่อไปหาเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของอยู่ที่ท้ายคลิปครับ